ทุกคน ขอเสียงหน่อยค่ะ ดู เห็นอย่างอื่นไม่ย่อนะถ้าเห็นข้าวนี่ย่อเลยนะครับผมโอ้ดู เห็นอย่างอื่นไม่ย่อ เห็นข้าวแล้วเข่าอ่อนเลยทุกคน โอ้ขอเสียงหน่อย มาครับผมทุกคน เลยนะครับผม นี่นะครับผม เรียงให้สวยๆก่อนเรียงให้สวยๆเหมือนหน้าตาคนเรียงก่อนนะคุณ อย่าเพิ่งเอาไป เดี๋ยวผมจะเอาข้าวยุบแจงมานะครับผมวันนี้อุ้ยหลายอย่างเลยวันนี้ พี่พลอยไอ้นั้นให้เสร็จแล้ว วันนี้นะครับวันนี้ก็น่าจะนี่ ข้าวเย็นของจุ๊บแจงนะครับจะมี ข้าวสวยกล้วยน้ำว้ามะขามเปียกแล้วก็น้ำตาลนี่น่าจะเป็นน้ำตาลมะพร้าวครับผมอันนี้นะเป็นน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวจะเป็นสีขาวๆนะครับแบบนี้ถ้าเป็นน้ำตาลอ้อยจะเป็นออกแดงๆหน่อยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามีส่วนผสมเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะโรยด้วยกล้วยเบรกไม่อยู่นะครับผม วันนี้ของกินรัวๆไปเลยนะครับผม อันนี้นะครับคือกล้วยเบรกไม่อยู่ของเรานะครับผม เอานิดหนึ่งก็พอ กุนเชียงอร่อยครับพี่หนู มาครับผมทุกคน ไหลเราก็เท่ซะด้วยนะครับผม จะเดินไปทางไหนก็สาวๆก็กรี๊ดนะครับผม แบบนี้ก็ว้าวุ่นเลยนะครับขนาดทำอาหารยังต้องมีคนกรี๊ดนะครับ เราก็เท่ซะด้วยนะครับผม ไป โอ้ยทำดีๆดีกว่าหก มา กินจุกๆไปเลยนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวเก็บก่อน แล้วต่อด้วยนะครับผม มา ก็มะม่วงที่ภาษีส่งมานะครับพอสุกพอดีแล้วนะครับผมนี่ครับผมทุกคน นี่อันนี้นะครับจากส่งมาเขียวๆนะครับตอนนี้ก็เหลืองไปที่เรียบร้อย ใส่แจงกินต่อเลยนะครับผมนี่นะครับผม อันเรียงให้สวยๆก่อนเรียงให้สวยๆเหมือนหน้าตาคนเรียงก่อนนะครับผมตอนนี้ นี่ อันนี้ นี่ครับผม ดู วันนี้ของกินจุ๊บแจงยั่วๆมากเลยนะครับผมอ่ะโอเคเหลือไว้2หน่วยนะครับผม มาเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผมสำหรับมื้อค่ำของจุ๊บแจงในวันนี้นะครับผม เต็มไปเลยนะครับผมวันนี้ส่วนผสมเพิ่มเติมก็มีกล้วยเบรกไม่อยู่นะครับแล้วก็ มะม่วงนะครับมะม่วงนี่ทุกคน ขอเสียงหน่อยค่ะ ดู เห็นอย่างอื่นไม่ย่อนะถ้าเห็นข้าวนี่ย่อเลยนะครับผมโอ้ดู เห็นอย่างอื่นไม่ย่อ เห็นข้าวแล้วเข่าอ่อนเลยทุกคน โอ้ขอเสียงหน่อย กวักกวักด้วยบนสูงกวักกวักยังไงกวักกวักหมุนงวงด้วยหมุนงวงก่อนหมุนงวงหมุนงวงก่อนบนสูงหมุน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 โอ้ยย่อมาย่อใหม่มาย่อใหม่มาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเข้าน้ำแป๊บนี่ มา เร็วมาเร็วโอ้ยเห็นข้าวยั่วๆแล้วเข่าอ่อนเลยนะครับผมมา ย่อตามๆแล้ว ย่อตามๆเสียงหน่อยอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวให้กินเลยทีนี้ มาเอา มาเร็วมาเร็วมา ขอเสียงเลยอีกรอบหนึ่งให้ FC ฟังก่อนแล้วเสียงหน่อย เสียง ย่อลงย่อตามๆตามๆ <laughs> พอละ บอกเลยอร่อยมากนะครับผมเต็มกะละมังเลยนะครับผม ดูสิครับผมอาหารแจงวันนี้นะครับผม น่ากินมากนะครับผมพอดีว่า วัตถุดิบเพียบพร้อมพอดีนะครับก็เลยเอามามิกใส่กันเลยนะครับผม ช่วงนี้นะครับกล้วยเบรกไม่อยู่นี้ฮิตมากเลยนะครับสำหรับช่องเรานะครับผมนี่ครับผมจะให้กินอีกไหม เดี๋ยวไว้ก่อนดีกว่าไว้ก่อนหรือกินเลยกินเลยก็ได้ถุงหนึ่ง เหลือไว้ให้พี่พลอยกินด้วยพี่พลอย กินหมดเลย ยังไม่หมอพลอยเนี่ย ใช่เลย ยังอร่อยเลยครับทุกคน